สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรีวิวรถกระบะตอนเดียวนะคะ รถหัวเดียวติดตู้ทึบคันนี้เลยลูกค้า TOYOTA REVO ค่ะ ปี 2024 นะ เป็นปี 24 แท้นะคะ จดทะเบียนเมื่อเดือนกันยานะคะ ให้ดูข้างนอกสวยนะคะ ข้างในก็สวยกริบนะคะ ไม่มีช้ำนะ นี่เลย กระจกไฟฟ้านะคะ ลูกค้า คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะสวยสภาพดีค่ะ ก็ไม่มีรอยฉีก ไม่มีขาดนะคะ ส่วนคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 42,000 กิโล เลขไมล์แท้ค่ะ warranty ของศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะ หน้าจอติดมาแล้วนะคะ เกียร์ธรรมดา นี่เลยเดี๋ยวเราไปดูตู้ทึบด้านหลังนะคะ ลูกค้า คันนี้ต้องบอกว่ารถเสริมแหนบเสริมโช้คมาแล้วนะเดี๋ยวดูตู้กันก่อน ข้างในจะเป็นไม้อัดนะคะ ลูกค้าตู้สแตนเลสอย่างดีเลย นี่ ไม่มีรอยรั่วนะคะ ไม่มีแสงเข้า ไม่มีจุดซึมนะคะ คันนี้นะคะ ตู้สูง2 เมตร 10นะคะ ลูกค้าขนาดมาตรฐานนะ ช่วงล่าง นี่เลยลูกค้า คันนี้เสริมแหนบมาแล้วนะคะ โช้ค รับประกันนะคะ ลูกค้าไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีไฟไหม้นะคะ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะ ลูกค้าท่านใดสนใจเดินทางเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ทางร้านเปิดบริการทุกวันค่ะ อยู่จังหวัดนนทบุรี นี่ด้านขวามือติด MRT สายสีม่วงสถานีบางกระสอทางออกที่ 1 นะคะ หรือว่าปักหมุดสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์ได้เลยนะคะ ขับรถเข้ามากันได้เลยนะคะ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าถึง 5 โมงครึ่งทุกวันนะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะ ด้านหน้าคันนี้ฝากระโปรงเขาทำเป็นโช้คมาแล้วนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆค่ะ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะคะ คันนี้เครื่องยนต์เป็นตัว 2.8 ลูกค้า คันนี้เหลือๆเลย 2.8 ENTRY นะคะ โอ้โห คันนี้สวยมากนะคะ แล้วก็ปีใหม่ด้วยนะลูกค้า อ่ะ TOYOTA REVO ค่ะ ปี 2024 นะคะ คันนี้ 2.8 ENTRY นะคะ ลูกค้า ราคาคันนี้นะ อยู่ที่ 479,000 บาท ลูกค้า ตู้ทึบโช้คช่วงล่างอย่างดี สนใจทัก inbox เข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ